มาร่วมพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท.
ท่านผู้ชมคะรายการในช่วงนี้นะคะเราจะมาสนทนากับนายแพทย์กฤษดาศิริรามพุทธผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์อายุรวัฒนานาชาตินะคะซึ่งคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ชะลอวัยอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
เรียกว่าให้สุขภาพดีจากข้างในครับผม
ให้สุขภาพดีจากข้างในค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้กินผักสดผลไม้สดนะคะเป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยแต่ทีนี้ถ้ามันมีการระบาดของเชื้ออีโคไลขึ้นมาแล้วเกิดมีการห้ามแนะนำไม่ให้กินผักสดผักดิบอย่างนี้นะคะตรงนี้เราจะมันจะขัดแย้งกับศาสตร์ของคุณหมอไหมคะ
ครับ แหมวิ่งมาแบบสวนกระแสเลยนะครับคนอื่นตอนนี้กลัวผักสดกันนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะกราบเรียนเลยว่ายังไงเนี่ยครับผักสดหรือผักต้มเนี่ยมันก็มีผลที่จะช่วยในการต้านชราช่วยในการต้านธาตุแก่ได้เหมือนกันเลยครับ
ค่ะ อืม ต้มก็ได้สุกก็ได้เหรอคะ
ต้มก็ได้สุกก็ได้ครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีเทคนิคสักนิดหนึ่งครับ
อืม อ่าค่ะเทคนิคอะไรก็บอกเลยค่ะคุณหมอ <laughs> อยากรู้
ง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเป็นผักต้องแยกชนิดผักก่อนสมมุติเป็นผักที่มีใบเยอะๆกลีบเยอะแยะอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
อย่างผักที่มีซอกเยอะๆนะครับแล้วก็ใบเยอะๆหรือปล้องมากๆเนี่ยนะครับเป็นผักที่จะต้องล้างให้สะอาดที่สุดเลยครับ
ค่ะ
เพราะมักจะมีเชื้อที่มันแทรกอยู่ตามใบหรือใจผักพวกนี้ครับ
ค่ะ
นะอาจจะต้องแยกออกมาเป็นกลีบได้เลยยิ่งดีครับเอามาล้างทีละใบ
ค่ะ ก็คือล้างทีละกลีบทีละใบเลย
ดีกว่าครับ
ค่ะ วิธีล้างผักให้มันปลอดจริงๆนะคะหมอต้องจำเป็นต้องใช้น้ำยาล้างผักต้องใช้น้ำส้มสายชูหรือยังไงไหมคะที่เราจะปราศจากเชื้อที่มันติดมากับผัก
ครับ ผมอยากให้เทคนิคง่ายๆไว้ครับเพราะบางทีบางท่านไปปิกนิกต่างจังหวัดแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ได้พกไม่ค่อยมีคนพกไอ้ตัวน้ำยาล้างผักไปหรอกครับ
ค่ะ
หนึ่งเลยใช้น้ำเปล่านี่แหละครับเพียงแต่ต้องเปิดน้ำล้างให้มันผ่านผักพวกนี้ครับสัก 2นาทีอาจจะยอมเปลืองน้ำสักนิดนึงนะครับอย่างที่2ถ้าเผื่อว่าหาอะไรแถวนั้นไม่ได้เป็นน้ำยาไม่ได้น้ำยาธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือเครื่องปรุงรสเปรี้ยวที่อยู่ก้นครัวครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูใช่เลยครับสัก1ช้อนโต๊ะต่อน้ำประมาณสัก4ลิตร
อืม ค่ะ
แล้วก็แช่ผักเอาไว้ครับ
อืมก็จะได้
แช่เอาไว้สัก 15-20 นาทีได้เลยครับผม
ค่ะจริงๆเชื้ออีโคไลเนี่ยมันก็มีทั้ง ที่ดีและไม่ดีใช่ไหมคะคุณหมอจริงๆแล้วถ้าเราเกิดเจอเชื้อที่ไม่ดีขึ้นมาเราเอาไปต้ม
ครับ
ให้มีความร้อนถึงเนี่ยมันจะสามารถฆ่าให้ตายได้แต่ว่าคุณค่าทางอาหารก็จะลดลงหรือเปล่าคะ
แน่นอนเลยครับวิตามินบางตัวเนี่ยมันใจเสาะเหมือนกับเชื้ออีโคไลเลยครับพอ70องศาขึ้นไปเนี่ยละลายหายหมดแล้ว bye bye จากผัก
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องใช้วิธีอย่างนี้ครับเทคนิคคือต้องกินผักให้มากขึ้นเช่นถ้าต้มนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เราจะต้องต้มในปริมาณที่เยอะแล้วกินบริโภคให้เยอะเข้าเพื่อไปชดเชยส่วนที่มันละลายไปกับความร้อนครับ
โอ้โหเหรอคะไม่ใช่วิตามินอะไรที่มันสลายไปแล้วมันสามารถทดแทนกันได้เหรอคะในผักต้มเหมือนกัน
อาจจะต้องกินให้หลากหลายขึ้นนะครับถ้าอย่างนั้นอย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราต้มผักกินวันละ2กำมือนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกินผักอย่างเดียวเนี่ยวิตามินมันหายไปนิดนึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องอาจจะต้องมีขั้นกว่านิดนึงครับ
อืม
วันนี้มีผักบุ้งแล้วอาจจะมีคะน้าสักนิดนึงมาเติมเข้าไปเรียกว่าต้องมีวิตามินอื่นมา
อืม
featuring หน่อย
ค่ะ
นะครับถึงจะช่วยได้
ค่ะ แต่จริงๆถ้าให้คุณหมอแนะนำจริงๆเนี่ยคุณหมออยากจะแนะนำให้กินผักสดใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าผักสดได้ก็ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเรากินผักสดแล้วเนี่ยครับถ้ามันมีอาการผิดปกติอย่างที่บอกไปเนี่ยครับก็อาจจะต้องรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆครับ
อืม ค่ะ ในเรื่องอีโคไลเนี่ยคุณหมอมีวิธีแนะนำไหมคะว่า ในช่วงที่มันระบาดเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันตัวเองได้ยังไงบ้าง
คืออยากให้อย่างแรกเลยนะครับอยากจะกราบเรียนให้ท่านผู้ชมว่าไม่อยากให้ตระหนกอยากให้ตระหนักมากกว่า
ค่ะ อืม
ไม่ได้เรียกว่าโอ้โหร้ายแรงหรือว่าเป็นเรื่องน่ากลัวนะครับแหมอาทิตย์นี้เรามีอะไรหลายอย่างมีราหูมีอะไรต่อมีอะไรนะครับเนาะ
ค่ะ เครียดพอแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอยากจะบอกว่ามันเป็นเชื้อที่อยู่ในลำไส้เราอยู่แล้ว
ค่ะ
บางตัวก็เป็นญาติดีอยู่แล้วอย่างที่บอกไปครับแม้บางตัวจะเป็นญาติร้าย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นญาติร้ายที่เราป้องกันได้อะครับ
อืม
อยากจะให้ใช้วิธีที่เรียกว่า1ทานผักให้หลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยครับเรื่องของ ใช้ของร้อนนะครับหรือว่าล้างมือแล้วก็ใช้ช้อนกลางเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกนี้ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่เสมอเลยครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือผู้ร้ายที่เรียกว่าอีโคไลเนี่ย
ค่ะ อืม
มาจากห้องน้ำด้วย
ค่ะ
อันนี้สำคัญครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรียกว่าโถส้วมนะครับหรือว่าชักโครกเนี่ยครับจะเป็นที่ที่เก็บอีโคไลได้ดีเลย
อืม ค่ะ อืม
เวลาชักโครกแต่ละครั้งอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังเลยครับว่า ให้กดและปิดมันลงมานะครับ
ปิดฝาชักโครกลงมาให้
ปิดฝาชักโครกแล้วค่อยกด
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับผม
มันจะมีผลยังไงคะคุณหมอ
ตรงที่ว่าถ้าสมมตินะครับเราเปิดฝาเอาไว้แล้วเรากดมันลงมาเนี่ยครับมันโครกมาทีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เชื้อจากในน้ำหรือในน้ำพวกนั้นมันจะกระจายไปทั่วห้องเลยครับ
อ๋อมันฟุ้งขึ้นมาที่อากาศอ๋อค่ะ
มันฟุ้งใช่ครับผมใช่ครับแต่ถ้าเราปิดก่อนแล้วก็กดเนี่ยครับมันก็จะป้องกันได้เยอะเลย
ค่ะ อืม อ๋อถ้ามันฟุ้งขึ้นมามันก็จะสามารถไปติดสิ่งต่างๆของต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำนั้น
ใช่ครับพูดให้เห็นภาพเลยก็คืออย่างเช่นแปรงสีฟันที่อยู่ในห้องน้ำหรือว่าหวีผมนะครับ
ได้เลย อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงพวก เครื่องมือเครื่องใช้ทั้งหลายที่บางทีเราต้องใช้เกี่ยวกันใบหน้าหรือว่าปากอย่างเงี้ยครับอยู่ในห้องน้ำติดได้หมดเลยครับ
อืมอืม โอ้โหเพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ค่อยมีใครทราบเลยนะคะคุณหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องรณรงค์ให้ปิดฝาชักโครกก่อนที่จะชักโครก
ครับ จะดีกว่าครับเดี๋ยวได้เชื้อเอื้ออาทร
อืม อืมค่ะมาพูดถึงเชื้ออีโคไลเครียดกันไปแล้ว
<laughs> ครับ
เวชศาสตร์ที่คุณหมอแนะ ถนัดนะคะเรื่องชะลอ ความแก่อายุรวัฒน์เนี่ยค่ะคุณหมอลอง
อายุรวัฒน์ต้านชรา <laughs> ครับ
บอกให้เราอีกทีนะเราทำยังไงเราถึงจะดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยได้โดยการกินอาหารเนี่ยค่ะ
อย่างแรกง่ายๆเลยครับก็คือต้องทานผักเขียวจัดยิ่งเขียวจัดยิ่งดีนะครับสมมุตินึกสีอะไรไม่ออกนะครับที่บอกว่าต้องกิน5สีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสีเดียวที่ถ้าเราเลือกได้นะครับคือสีเขียวเลย
ค่ะ อืม ดีที่สุด
ดีที่สุดเลยครับคะน้าบรอกโคลีนะครับหรือตำลึงก็ได้ยิ่งเขียวจัดยิ่งดีครับ
ค่ะ ต้องเขียวจัด อืม
มันจะช่วยต้านชราได้เพราะในนั้นมันจะมีสารต้านสนิมแก่
ค่ะ
แม้ไปถึงต้านมะเร็งก็ยังได้ครับ
อืมต้องกินเยอะแค่ไหนคะ
ประมาณ5กำมือก็จะตกประมาณสัก 4-5 ขีดนะครับคือครึ่งกิโลต่อวัน
อืม ครึ่งกิโลต่อวันเหรอคะ
ฟังดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วคนไทยเราเป็นชาติกินผักเยอะนะครับ
เหรอคะ
ยกตัวอย่างง่ายๆอาจจะกินน้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ยครับสมมุติมื้อกลางวันน้ำพริกปลาทูมื้อเย็นอาจจะเป็นขนมจีนก็มีผักแหนมเยอะแยะแล้วครับตอนืเช้าสลัดผักสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะ อืม อืม อ ม อืมนอกจากเขียวจัดแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยได้คือให้กินปลา
อืม
พูดง่ายๆกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นปลาทูสักวันละ2ตัวก็จะมีธาตุที่ช่วยต้านสนิมแก่ได้ครับ
อ๋อปลาทูอย่างน้อยวันละสองตัว
อย่างน้อยวันละ2ตัวครับ
แล้วก็ผักอย่างน้อย
ก็สักประมาณ 5กำมือหรือว่า
ครึ่งกิโล
4-5 ขีดใช่ครับ
อ๋อ
ผักรวมผลไม้ด้วยนะครับบางทีเราอาจจะกินผลไม้รวมเข้าไปเดี๋ยวก็ได้ครึ่งกิโลแล้วครับ
ค่ะ อ๋อนี่รวมผลไม้ไม่ใช่ว่าผักครึ่งกิโลผลไม้อีกครึ่งกิโลไม่ใช่ใช่ไหมคะ
โอ้โห
มันอยู่ประเภทเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับผมรวมกันก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
หรือทุเรียนก็เยอะเกินไปนิดนึงนะครับถ้ารวมอยู่ในครึ่งกิโลนี้
อืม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 ค่ะแล้วที่บอกว่าผักห้าสีนี่ยังจำเป็นไหมคะ
<laughs> ครับ ถ้ากินได้ก็ดีครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้สิครับผมเปรียบผมมักจะเลือกเอาสิ่งที่ผมทำแล้วรู้สึกดีอะครับแล้วก็เลยเอามาเขียนแล้วก็เอามาแนะนำอย่างเช่นว่าถ้าสมมติผมกินผัก5สีทุกวันเนี่ยโอ้โหคงวันหนึ่งเสียเวลาเยอะเหมือนกันต้องไปนั่งหาผักมาเลือกผักนะครับเนาะสีที่ถูกโฉลกเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม <laughs> ดูฉลกด้วย
<laughs> ถูกครับถูกเลยเพราะฉะนั้นถ้าได้สีหนึ่งหรือ2สีได้แต่ถ้าเราเลือกสีที่ดีเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นขั้นกว่า
อ
อย่างผักืเขียวหรือผักสีม่วงเนี่ยครับ
ม ค่ะ
สมมุติเรากิน10เนี่ยมันเหมือนได้
อืม
antioxidant หรือสารต้านแก่เนี่ย100เลยนะครับเพราะ2 สีเนี่ยมีพลังสูงครับ
อ๋อ เขียวกับม่วง
เขียวกับม่วงครับ
ค่ะถ้าเรากินซ้ำๆกันทุกวันกินผักคะน้าวันละครึ่งกิโลทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยมันจะมากไปไหมคะ
เยอะไปหน่อยครับเยอะไปหน่อยตรงที่ว่าบางผักบางอย่างจะมียาฆ่าแมลงนะครับ
ค่ะ อ๋อนั่นสิคะ
อย่างน้อยเนี่ยครับถ้าเราสลับกันไปเนี่ยมันก็ลดเสี่ยงลง
ค่ะ
ครับอย่างคะน้าเนี่ยครับถ้าเราเลือกได้นะครับอาจจะทานเป็นส่วนของเรียกว่าตัวก้านมันก็ได้นะครับหรือใบเขียวนะครับก็เลือกเอาตรงที่เป็นใบเขียวที่ค่อนข้างเรียกว่า
อืม ค่ะอืม อืม
เป็นใบนอกก็ยังได้นะครับยิ่งใบส่วนนอกอย่างสมมุติว่าตัวกะหล่ำปลีอย่างเงี้ยครับที่เราพูดกันถึงอีโคไลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ใบนอกเนี่ยนะครับมีวิตามินซีมากกว่าใจข้างในเยอะเลยนะครับเช่นเดียวกับคะน้าเลยครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ใบข้างนอกที่เขียวปัดเลยนะครับวิตามินเยอะมากครับ
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นเลือกที่ใบที่เขียวๆ
ใช่ครับผม
จะมีประโยชน์กว่าไอ้ที่ขาวๆอ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาก ใช่ครับมากมายเลยครับ
อ๋อค่ะแล้วแตงกวา แตงกวาที่
<laughs>
รัฐบาลเยอรมนีก็เคยบอกว่าอีโคไลมันมาจากแตงกวานี่นะคะคนอาจจะไม่กล้ากินแตงกวาเลยมีประโยชน์ไหมคะคุณหมอแตงกวา
ครับ ครับ มีครับผมแตงกวาจะมีประโยชน์ถ้าแยกเป็นหลักๆง่ายๆก็2อย่างครับอย่างแรกเลยคือน้ำ
ค่ะ อืม
หรือว่าแตงกวาเนี่ยประกอบด้วยน้ำ9ใน10ส่วนเลยนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆมันคือลูกน้ำอะครับเรากินมันเข้าไปเนี่ยเหมือนเราดื่มน้ำอะครับ
อืม อืม
2ก็คือได้กากครับ
ค่ะ
ได้เส้นใยยกเว้นอย่างเดียวเลยครับคือในคนที่เป็นโรคเกาต์
อ๋อค่ะ
จะต้องระวังเม็ดข้างในแตงกวาหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีวิธีง่ายๆอีกเหมือนกันครับคือควานเม็ดมันออกก่อน
ค่ะ อ๋อกินเฉพาะเปลือกมันกับผิวมันตรงนั้น
ใช่ครับกับผิวมันฮะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้รัฐบาลเยอรมนีเขาก็เปลี่ยนแล้วนะครับเขาก็เปลี่ยนแล้วบอกว่าไม่ได้มาจากแตงกวา
ค่ะ ตอนนี้เขาบอกถั่วงอกแล้วค่ะเขาให้ทำลายถั่วงอกแล้วค่ะคุณหมอจ
<laughs> ครับผม
ริงๆถั่วงอกก็มีประโยชน์ใช่ไหมแต่มันเป็นสีขาวๆนะคะคุณหมอ
ใช่ครับถั่วงอกไม่ควรกินดิบนะครับนอกจากเรื่องเชื้อแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีธาตุตัวหนึ่งที่ไปดึงแคลเซียม
อ๋อ อืม
นะครับพวกนี้ถ้าเรากินดิบเป็นกิโลเนี่ยครับเดี๋ยวแคลเซียมในร่างกายมันจะน้อยลงครับ
ค่ะ อืม
คือทานนิดๆหน่อยๆได้เช่นแกล้มผัดไทย
ค่ะ
ใส่
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีผักบางประเภทเช่นกันใช่ไหมคุณหมอว่าไม่ควรจะกินดิบ
ใช่ครับ
อย่างเช่นถั่วงอกแล้วมีอะไรไหมคะ
อย่างเช่นถั่วงอกนะครับอีกอันนึงนะครับหัวปลีเนี่ยจริงๆกินดิบมากเกินไปก็ไม่ดีครับเดี๋ยวท้องผูก
อืม ค่ะ อืม
เพราะมันจะมีสารฝาดตัวหนึ่งที่ทำให้ท้องผูกได้เหมือนกันครับ
อืม อืมค่ะมีเคล็ดลับชะลอวัยอะไรไหมคะคุณหมอ
มีครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะคุณหมอ
นะครับก็คือวิธีที่จะกินให้ดีนะครับคือจะต้องพยายามกินก่อน2 ทุ่มอย่ากินดึกเกินไปครับกินดึกเกินไปจะแก่เร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำเกี่ยวครับเกี่ยวเลยครับผมตรงที่ว่ามันจะเรียกตัวฮอร์โมนที่มันเก็บไขมันเข้ามาครับพูดง่ายๆธาตุเก็บไขมันจะมาและพอเรากินดึกเกินไป
เกี่ยวอะคะ ค่ะ อืม อืม อืมนอกจากอ้วนด้วยแก่เร็วด้วย
ครับ แก่เร็วด้วยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความดันก็ขึ้นนะครับเบาหวานอาจจะตามมาและที่สำคัญนอนไม่หลับครับ
อืม ค่ะ อืม
พอนอนไม่หลับทีนี้แหละครับสนุกและความแก่จะมาเร็วกว่าปกติเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะและอะไรที่ไม่ควรกินคะ ทำให้แก่เร็วอะไรที่ทำให้เราแก่เร็ว
<laughs> อาหารบริโภคแล้วชราเนี่ยครับก็คือหนึ่งเลยนะครับพวกแอลกอฮอล์บุหรี่
ค่ะ อืม
รวมไปถึงเรื่องชากาแฟ
ค่ะ
ที่สำคัญให้ท่องแรกๆเลยครับ ถ้าตัดหวานนะครับแป้งกับน้ำตาลได้เนี่ยมันจะชะลอชราได้เยอะเลยนี่เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์เลยครับไม่อยากแก่เร็วต้องเลี่ยงแป้งกับน้ำตาล
อืม ค่ะ อืม อืม
อย่างพวกข้าวขาวก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมปังขาวๆอย่างเงี้ยครับนานๆทานทีได้ครับ
จริงเหรอคะหมายถึงว่าเราไม่ควรจะกินข้าวขาวทุกวัน
คือทานทุกวันได้แต่ว่าอย่าทานเรียกว่าอย่าทานพูนจานมื้อละ 2จาน3 มื้ออย่างเงี้ยครับ
อื ม อืม
วันหนึ่งมื้อละจานยังพอไหวครับผม
ค่ะ ค่ะและส่วนใหญ่เราควรจะทานข้าวซ้อมมือ ขนมปังโฮลวีตอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ